สวัสดีค่ะเพื่อนๆคะใน EP นี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของสภาวะแห่งจิตค่ะดร.โจนะคะได้แบ่ง State of Mind หรือว่าสภาวะแห่งจิตออกเป็น2เรื่องนะคะ2แบบนะที่เราจะต้องใช้ชีวิตอยู่กับเขานะคะก็คือสภาวะแห่งการอยู่รอดแล้วก็สภาวะแห่งความสร้างสรรค์ค่ะ ในสภาวะแรกที่เราจะต้องอยู่นะคะก็คือสภาวะแห่งการอยู่รอดนั่นหมายความว่าทุกๆคนนะคะไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงสภาวะแห่งความเครียดได้สภาวะแห่งการอยู่รอดนะคะก็คือสภาวะแห่งความเครียดนั่นเองและเมื่อความเครียดเกิดขึ้นนะคะมันจะทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่สมดุลดังนั้นร่างกายก็จะต้องมีการปรับสมดุลอะไรบางอย่างออกมาเช่นเมื่อคุณรู้สึกว่าคุณเครียดคุณอาจจะปวดหัวปวดท้องตัวร้อนเหงื่อออกอะไรแบบนี้นะคะมันก็จะเป็นการปรับสมดุลในร่างกายดังนั้นความเครียดนะคะของเขานะคะก็แบ่งออกเป็น2ประเภทนะ ความเครียดประเภทแรกก็คือความเครียดทางร่างกายค่ะเช่นการเกิดอุบัติเหตุการผ่าตัดความทุกข์ทรมานทางร่างกายการหกล้มนะคะ คุณก็จะมีสารเคมีความเครียดออกมาเหมือนตัวแบคทีเรียมีไวรัสนะคะมีระดับน้ำตาลในเลือดนะคะฮอร์โมนหรือการ hangover ไปดื่มหนักอะไรอย่างเงี้ยมันก็คือ การความเครียดทางร่างกายทั้งหมดนะคะ ต่อจากนั้นก็เป็นความเครียดทางอารมณ์ค่ะ ในประเภทความเครียดทางอารมณ์นี้ก็คือเช่นการต้องเผชิญกับการจราจรติดขัดแล้วก็อินเทอร์เน็ตหายก็วุ่นวายไปหมดเครียดไปหมดนะคะไปกู้ยืมเงินเข้ามาเงินไม่พอหรือไม่มีเงินใช้หนี้อะไรอย่างเงี้ยเป็นพ่อแม่เลี้ยงเดี่ยวต้องเลี้ยงลูกคนเดียวนะคะทุกอย่างนะคะเป็นภาวะของความเครียดทางอารมณ์ทั้งหมดเลยซึ่ง ในความเครียดทางร่างกายแล้วก็ความเครียดทางอารมณ์เนี้ยทั้งสองเนี่ยมันจะน็อกคุณค่ะทำให้คุณน่ะไม่สมดุล มันก็เหมือนเครื่องจักรโดยธรรมชาตินี่เองนะถ้ามันเกิดขึ้นมาแล้วถ้าคุณ turn on มันขึ้นมาแล้วคุณไม่ turn off ไม่ปิดระบบมัน มันก็จะติดตัวคุณแล้วก็ ก่อให้เกิด ความไม่สมดุลในร่างกายแล้วก็ปัญหาต่างๆตามมานะคะ ต่อมาเขาก็ได้ยกตัวอย่างในเรื่องของความเครียดเนี่ยก็ยังแบ่งออกเป็น2ระยะด้วยกันนะคะในระยะแรกก็คือเรื่องของ short term กวางนะคะ ตัวกวางเนี่ยที่มันอยู่ในป่าเนี่ย ป่าหญ้ามันกำลังกินหญ้าอยู่ แล้วต่อมามันก็โดนหมาป่าเนี่ยมาไล่ล่านะคะ พอมันล่ามันก็เปิดระบบของมันขึ้นมา มันก็ต้องหนีใช่ไหมคะ เพราะว่ามันโดนหมาป่ามันจะมาตามล่าตามกินตามฆ่าเนี่ย พอต่อจากนั้นมันก็หลบหาที่หลบภัยได้เรียบร้อยแล้ว วิ่งหนีรอดจากหมาป่าเรียบร้อยแล้ว ในอีก 15 นาทีต่อมาจากนั้นนะคะ กวางตัวนี้ก็กลับมากินหญ้าเหมือนเดิมค่ะ อันนี้เรียกว่าอะไรคะ อันนี้เรียกว่าความเครียดแบบ short term ก็คือความเครียดแบบระยะสั้น คือเครียดแป๊บเดียวแล้วก็จากกันไปเลย รับรู้ว่ามีภัยคุกคามจากสภาพแวดล้อมภายนอก แต่ก็ไม่ได้ปล่อยให้สารเคมีหรืออะไรบางอย่างมันมากระตุ้นเราจนมากเกินไปนะคะ แล้วก็ ละทิ้งแล้วก็ปล่อยเลยออกไป สภาพแวดล้อมภายนอกเหล่านั้นนะคะ มันจะปล่อยสารเคมีนะคะ ผ่านทางฮอร์โมนของอะดรีนาลีนค่ะ มันจะไปยังระบบประสาทอัตโนมัตินะคะ หรือว่า Fight or Flight System ค่ะ ดังนั้นร่างกายก็จะต้องปกป้องตัวของเราใช่ไหมคะ ต้องปกป้องออกมาเพื่อให้ร่างกายเกิดความสมดุล เพราะฉะนั้นมันก็เป็นเรื่องปกติที่มันจะต้องหนีเหมือนกับเราเจอสภาพการจราจร ติดขัดนะคะ หรือว่าโดนรถตัดหน้าเราอย่างเงี้ย เราก็จะเกิดอารมณ์โมโหโกรธเคือง ร่างกายนะคะ เกิดการกระทบเข้ามา ดังนั้นมันก็จะต้องเปิดระบบนี้เกิดขึ้น มันเป็นเรื่องปกติไงคะ แต่ว่าเราจะ turn off หรือปิดระบบมันได้ หรือเปล่านั่นเอง ถ้าเกิดความเครียดแล้วไม่สามารถปิดมันได้นั่นแหละ มันก็คือการเข้าสู่การเป็นโรคนะคะ และนั่นก็นำมาสู่ความเครียดแบบ long term ก็คือเครียดแบบ ระยะยาว แค่เรื่องนิดๆหน่อยๆ แล้วมันสะสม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 มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ จากความกลัวมาเป็นความวิตกกังวล ความวิตกกังวลมันก็จะกลายไปเป็นสิ่งที่มันติดตัวคุณ อะไรๆก็จะเครียดไปหมด สุดท้ายแล้วมันก็จะกลายเป็นภาวะของโรคซึมเศร้าออกมา แล้วมันก็ ทำให้คุณไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตอย่างคนปกติ ได้นะคะ เพราะว่ามันมีสารเคมีที่มันสะสมในร่างกาย มาเป็นระยะเวลานานนั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะเราก็จะต้องปิดระบบนี้ให้ได้นะคะ เขาได้ยกดร.โจได้ยกตัวอย่าง คนคนหนึ่งขึ้นมานะ ก็ไม่ได้บอกนะคะว่าเป็นใครนะ เขาก็ยกตัวอย่างขึ้นมาว่าคนนี้เป็นโรคแพนิคค่ะ คือกลัวไปหมดทุกอย่างเลย เพราะว่าเขาอะ ใช้ชีวิตอยู่การหมกมุ่นอยู่กับสารเคมีแห่งความกลัว แล้วก็ทำเป็นระยะยาวนานที่มากเพียงพอ แต่เขาก็อยากที่จะหายจากโรคแบบนี้นะ ร่างกายนะคะ ได้ผลิตสารเคมีแห่งความกลัวนี้ออกมา แล้วก็จดจำ จดจำ จดจำ จนมันกลายเป็นความวิตกกังวล แล้วก็เป็นแพนิคนะคะ ดังนั้น ถ้าคุณจะให้จิตสำนึกของคุณที่จะรักษาว่าอย่ากลัว อย่ากลัว อย่ากลัว มันเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าจิตสำนึกไม่ได้ทำอะไรเลย ถ้าคุณจะไปบอกเขา คุณจะต้องไปบอกเขาที่จิตใต้สำนึกนั่นก็คือโปรแกรม จะต้องไปเอาโปรแกรมตรงนั้นออกมา แต่ คนคนนี้นะคะ ได้ไปหาหมอค่ะ เพราะว่าเขาเป็นโรคแพนิค มันเป็นสิ่งที่สารเคมีมันไม่สมดุลในสมองอะไรแบบนี้ พอเขาไปหาหมอมา เขาเป็นโรคความกลัวใช่ไหมคะ เป็นแพนิค แล้ว เขาไม่ขึ้นเครื่องบินไม่ได้ เพราะเขาก็กลัว หรือว่าไปเจอผู้คนเยอะๆ เขาก็จะรู้สึกกลัวขึ้นมา ทำให้เขาจะต้องแบบ ใช้ชีวิตตามปกติไม่ได้ เขาก็เลยไปหาหมอ หมอก็บอกว่ามันเป็นสารเคมีในสมองที่มันแบบไม่เท่ากัน ดังนั้นก็ต้องเอายาไปกินนะ แล้วดร.โจก็ถามกลับมาว่า แล้ว การที่กินยาเนี่ย มันจะหายไหม มันจะสามารถฮีลร่างกายเราได้ไหม นะคะ เพราะว่าสาเหตุมันคือการเป็นโรคแพนิคยังไงกินยาแล้วจะสามารถไปพบเจอผู้คนได้เหมือนเดิมหรือเปล่า นะคะ ต่อจากนั้น เขาก็ตอกย้ำตัวเองด้วยการไปหานักบำบัด เพราะว่าเขากินยาไม่หาย เขาก็เลยไปหานักบำบัดต่อ พอไปหานักบำบัด พวก therapist นะคะ เขาก็เลยบอกว่ามันเป็นเพราะว่าการสะสมประสบการณ์ในอดีต มันเป็นเรื่องของการอบรมเลี้ยงดูตั้งแต่เด็ก เพราะว่าพ่อแม่ของเขาเนี่ยมันเป็นพวก perfectionist ก็คือคนที่สมบูรณ์แบบ เพราะฉะนั้นถ้าจะเปลี่ยนพฤติกรรมอ่ะ คุณจะต้องไปเปลี่ยนพฤติกรรมของคุณ มันถึงจะทำให้ คุณอาการของการเป็นโรคแพนิคหรือว่าความกลัววิตกกังวลอะไรของคุณเนี่ย มันจะหายได้นะคะ แล้วถ้าคุณเปลี่ยนพฤติกรรมเหล่านั้น มันจะหายไหม ต่อมาคนคนนี้ก็ไปหา พวกไซกิกอะค่ะ ก็คือเหมือนร่างทรงหรือว่าคนที่ ใช้พลังจิตในการดู ว่าเขาเป็นใครย้อนอดีตชาติ ปรากฏว่า เขาเป็นคริสต์นะคะ เขาก็บอกว่า คนคนนี้ โดนเผาค่ะตอนสมัยนานแล้วตั้งแต่คริสตศตวรรษที่พันกว่าปีที่แล้วอะไรแบบเนี้ยทำให้มันเป็นการสะสมมาจนเกิดความเป็นโรคแพนิค แล้วก็นี่ก็เป็นการ หาทางออกในการรักษาโรคแพนิคของเขาเนี่ยค่ะ ต่อจากนั้นยังไม่จบ เขาก็ไปดูดวงต่อนะคะ ว่า ทำไมเขาถึงจะต้องเป็นโรคแพนิคด้วยเพราะเขาใช้ชีวิตอยู่แบบไม่เป็นสุขสักที ปรากฏว่าเป็นเพราะว่า ดวงดาวค่ะ มันเป็นเรื่องของ เป็น astrology นะคะก็คือเรื่องของ การโหราศาสตร์ดวงดาวเนี่ย บอกว่าตอนนี้ดาวพุธ retrograde ก็คือเดินถอยหลังแล้วก็ดาวเสาร์เดินอยู่ในราศีที่ เป็นปฏิปักษ์กับเรานะคะยังมีดาวมฤตยูเข้ามาอีกมันเลยทำให้ช่วงนี้ของคุณมันเป็นโรควิตกกังวลยังไงก็คงจะต้องยอมรับสภาพไปรอให้ดาวเดินเป็นปกติซะก่อน โอเคแล้วเขาก็บอกว่าดร.โจก็บอกว่าทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยมันเป็นการยิ่งย้ำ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 ว่าคุณเป็นโรคแพนิค แล้วคุณก็ไปหาหมอ หมอก็ให้กินยามันก็ไม่หายไปหานักบำบัดคุณก็ย้ำต่อว่าคุณเป็นโรคแพนิคไปหาไซกิกก็เป็น โรคแพนิคไปหานักโหราศาสตร์ก็บอกตัวเองว่า เป็นโรคแพนิคคือมันก็ยิ่งย้ำขยายอารมณ์ความกดดันความสิ้นหวังความเศร้า ยิ่งนำร่างกายของคุณกลับไปสู่อดีตจนสุดท้ายเป็นโรคซึมเศร้าไปเลยนะคะ เขากำลังที่อยากจะบอกเราว่า ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเรื่องของการที่เราอยู่ในสภาวะของความเครียดแล้วก็ย้ำกับ ตัวเราเองอยู่เสมอเลยว่าเราเครียดเราวิตกกังวล เหมือนเราตักน้ำใส่โอ่งของเราใส่ ถังของเรานะคะตักไปเรื่อยๆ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 จนมันล้นออกมาแล้วมันก็กลายเป็นโรคซึมเศร้าอันนี้มันคือการไม่ปิดระบบของความเครียดนั่นเองนะคะ และอีกสภาวะหนึ่งที่เราจะต้องเผชิญกับเขานะคะก็คือสภาวะแห่งความสร้างสรรค์ค่ะในสภาวะแห่งความสร้างสรรค์นั้นนะมันเป็นสิ่งที่ คุณจะต้องลืมร่างกายของคุณไปก่อนค่ะเพราะว่ามัน ถ้าคุณมีแต่ปัญหามีแต่ความเครียดตลอดเวลานะคะคุณจะไม่สามารถที่จะใช้สภาวะเหล่านี้ได้นะ มนุษย์เรานะคะมีสมองที่เป็นอัจฉริยะ มี frontal lobe นะคะ ซึ่งเป็นสมองส่วนหน้าเนี่ยมากถึง 40% ของสมองทั้งหมด ในลิงแชมเปนซีนะคะ มี 14-17% ในสุนัขมี 7% แล้วก็ในแมวมี 3.5% ค่ะ อะไรที่มันเป็นสิ่งที่แยกเราออกจากสัตว์ชนิดอื่นได้ มันคงไม่ใช่เพียงแค่เรามีสองขาที่เดินได้นะคะ ไม่ใช่เรามีสมองขนาดใหญ่เท่านั้น มันเป็นเพราะว่าสมองในส่วนของ frontal lobe นี้นะคะ มันเกี่ยวข้องกับความคิดทั้งหมดค่ะ มันเหมือนเป็นหัวหน้าวงดนตรีของเราในการที่จะบรรเลงเพลง ถ้าสมองส่วนนี้ เขาสามารถที่จะกลับเข้าไปสู่ในสภาวะแห่งความสร้างสรรค์ได้ มันก็เหมือนกับเขาได้ควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ทำให้วงดนตรีของเราเนี่ยที่มันมีเครื่องดนตรีแตกต่างกัน แต่ว่าทำไมถึงเล่นได้เป็นดนตรีเป็นเพลงเดียวกันได้เป็นจังหวะเดียวกันได้ นั่นคือสิ่งที่เรากำลังพยายามที่จะทำ ถ้าคุณอยู่ในสภาวะแห่งความเครียดนะคะ วงดนตรีของคุณน่ะมันเล่นบรรเลงไม่เป็นจังหวะเดียวกันอยู่แล้ว เพราะเขาใช้เครื่องดนตรีคนละแบบ ในจังหวะการสั่นสะเทือนก็สั่นสะเทือนคนละแบบกัน แล้วมันก็ตีกันวุ่นวายไปหมดนะคะ มันก็เลยเป็นการพยายามที่จะทำให้วงดนตรีเล่นไปในรูปแบบเดียวกันนะคะ ถ้าคุณอยู่ในสภาวะแห่งความสร้างสรรค์นี้นะคะ คุณจะเริ่มเป็นจิตที่บริสุทธิ์ค่ะ เป็นพลังงานที่อยู่ในพลังงานที่อยู่ในศูนย์พลังงานล่างๆเนี่ย มันจะค่อยๆเคลื่อนที่ขึ้นมาข้างบน แล้วก็ไปกระทุ้งนะคะ ไปเปิดที่หัวใจค่ะ ออกมา ถ้าเรานะคะเข้าไปอยู่ในสภาวะแห่งความสร้างสรรค์มากๆนะคะ เราจะไม่มีจิตที่จะอยู่กับร่างกายของเราอีกต่อไป ทุกๆอย่างจะออกมา จิตเราจะไม่ไปผูกพันกับเขานะคะ มันก็เลยทำให้เรามีจิตที่ละเอียดมากขึ้น เป็นจิตที่บริสุทธิ์มากขึ้น และเมื่อนั้นแหละก็คือคุณก็จะอยู่ในสภาวะแห่งความปัจจุบัน แล้วก็สามารถควบคุมสภาวะแห่งความเครียดของคุณได้นะคะ มีสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกเพื่อนๆนะคะ ดร.โจบอกว่าไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตาม เรามีจุดยืนของเราที่เราจะมุ่งหน้าไปที่นั่น ให้บอกกับตัวเองในทุกๆวัน หรือทุกๆครั้งที่คุณจำได้ ก็คือ ฉันไม่สนใจ ว่าใครจะพูดอะไร คิดอะไร นั่นคือสภาพแวดล้อมภายนอก ฉันไม่สนใจ ว่าตัวฉันเอง จะรู้สึกอย่างไร นั่นคือร่างกายค่ะ ฉัน ไม่สนใจ ว่ามันจะเสร็จเมื่อไหร่ เพราะ มันเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่คือเวลาค่ะ เพราะฉะนั้นให้ถามตัวเองว่า คุณ ยิ่งใหญ่กว่าสภาพแวดล้อมภายนอกไหม คุณ ยิ่งใหญ่กว่าร่างกายของคุณไหม และคุณ ยิ่งใหญ่กว่า เวลาของคุณไหม ถ้าคำตอบคือใช่ นี่คือประตูที่จะเปิดเข้าไปสู่ ตัวตน คนใหม่ ของคุณนะคะ ยินดีล่วงหน้ากับทุกๆคนนะคะ ที่ได้ในสิ่งที่คุณ ปรารถนามาอยู่ในมือแล้ว แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ มีเรื่องราวดีๆอีกเยอะแยะ ก็ไม่รู้จะถ่ายทอดได้ทั้งหมดหรือเปล่า แต่ก็จะพยายาม ขอบคุณทุกคนที่รับฟัง สวัสดีค่ะ